พัฒนาคุณภาพประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเพื่อดูแล และสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟู สมรรถนะ และการรักษาพยาบาลการระดับปฐมภูมิเบื้องต้นนะครับ และในปัจจุบัน มีจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขออวยพรให้การจัดการ การประชุมในครั้งนี้ประสบประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดการอบรมณวันนี้ครับขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ที่เข้าร่วมอบรมในวันนี้ท่านถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการดูแลสุขภาพในชุมชน ให้มีสุขภาพชีวิตที่ดี
อาจมีปัญหาเรื่องการกินหรือการขับถ่ายนะคะเนาะแล้วก็ มีความเจ็บป่วยรุนแรงแต่ยังไม่ให้ถึงขั้นว่าเสียชีวิตเนาะแต่จะเสียชีวิตแต่เป็นกลุ่มที่สาม คนเนี่ยมีระบบการสนับสนุนการดูแล นะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มธุรกิจหรือกลุ่มที่ที่สังคมนะคะเนาะอยู่ในครอบครัวได้อย่างมีความสุขอ่าแบบใดก็คือ อย่างเช่นค่ะเป็นโดยมีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตดูแลหรือว่าศูนย์ส่งเสริมอาชีพของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ อันที่สอง ประกาศคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเรื่องการกำหนดสิทธิของผู้สูงอายุว่าผู้สูงอายุจะต้องให้มีสิทธิ ต่างๆหลายอย่างนะคะเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิทธิของผู้สูงอายุที่ต้องรู้เรื่อง กฎหมายเรื่อง สิทธิประโยชน์ที่เขาที่เพิ่นมีเพิ่นใดนะคะเนาะ